มาผมสำหรับไดมอนด์โจนแล้วก็ชิลิวนะก็เข้าเกมมาแล้วนะผมแต่ว่าทุกคนสังเกตอะไรไหมฮะนี่ผมมันเหลือเวลาแค่สิบเก้าวันเท่านั้นเองนะผมคือปกติมันต้องเยอะกว่านี้หรือเปล่านะผมอันนี้ก็แปลกๆเหมือนกันนะผมไม่แน่ว่าอาจจะมีตัวพิเศษพิเศษเข้าเกมมาก็ได้นะผมโอเคฮะ rate drop ก็ปกตินะผม ไอ ดี นี้เนี่ยก็เป็น ไอ ดี ห้าพัน เพชรที่เคยสุ่มซันจิไปนั่นเองนะผมต้องขอบคุณแอดเอกมากๆเลยนะผมที่สนับสนุน ไอ ดี นี้มานั่นเองนะฮะก็มาสุ่มให้หมดไปเลยดีกว่าผมถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะฮะ โอเคอันนี้ก็เกลือไปปกตินะผม หวังไว้สักอ่าเวลแปดสิบสักสองตัวก็พอแล้วผมไม่หวังเวลร้อยเลยนะฮะ โอเคผมจะ skip รัวๆโอเคไม่มีเลยนะผม ไม่มีสี่ดาวเลยสักตัวนะ คือไอ้สิบเก้าวันเนี่ยมันแบบแปลกมากๆเลยนะผมแล้วทีนี้เนี่ยไออีเวนต์อุ้ย สามตัวเลย ไอ challenge battle เนี่ยก็เปิดสี่ทุ่มวันนี้อีกต่างหากนะผมไม่รู้มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะหรือว่าอาจจะเป็นโหมดใหม่หรือเปล่านะผมที่แบบเออยังไม่ได้แบบทดสอบเลยนะผมก็เลยแบบมีปัญหาขึ้นมาก็เลยแบบเออเปิดสี่ทุ่มซะเลยนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นอีเวนต์ the movie พิเศษอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็ต้องรอดูต่อไปนะฮะ โอเคครับ โอ้ย โอ้ยมาแล้วผมชิลลิวโอ้โหไม่น่ากด skip เลยเสียดายอะโอ้โหอยากดูฉากเปิดตัวซะหน่อย มาแล้วผมหนึ่งตัวเป็นชิลลิวแห่งสายฝนนะผมมาเป็นสายหมัดสีแดงนะฮะก็เท่อยู่นะเนี่ยก็เอาเรื่องนะเหมือนไปเป็นเหมือนจะเป็นสายหมัดที่มาฆ่าสายวิ่งโดยเฉพาะเลยนะฮะ สำหรับสองตัวนี้เนี่ยถ้าจะให้บอกว่าตัวไหนโหดสุดเนี่ยมันก็มันก็พูดไม่ได้นะผมมันมาคนละสายกันนั่นเองนะผมแต่ว่าถ้าจะแบบถ้าบอกเอาตามความรู้สึกเนี่ยผมว่าไดมอนด์โจนนี่คือแบบค่อนข้างจะถึกอยู่นะแล้วก็ชิริวเนี่ยก็เป็นตัวจัดการโอเด้งอะไรพวกนี้หมดเลยนะผมพวกสายวิ่งอะไรพวกนี้นะ ก็แล้วแต่คนชอบนะผมสุ่มเลยนะก็ค่อนข้างจะเก่งทั้งสองตัวเลยนะผมโดยโดยเฉพาะไดมอนด์โจนนะผม เออโอเค ตอนนี้ก็ <laughs> ไลวี่แววไดมอนด์โจนนะผมพอพูดถึงไดมอนด์โจนแล้วไม่มีไดมอนด์โจนโผล่มาเลยนะฮะ อันนี้ธงทองกรบที่ยี่สิบเจ็ดนะผม มาดูซิมาดูซิจะได้ไหมสายโล่ไดมอนด์โจนมาไหนๆก็มาแล้วอืมไหนๆก็พูดถึงแล้วก็มาเลยแล้วกันนะผมไดมอนด์โจนนะฮะ โอเคเหมือนจะมีสถานะเพชรนู่นนี่นั่นด้วยผมน่าจะถึกอยู่นะเนี่ย ค่อนข้างน่าจะถึกอยู่นะผมเดี๋ยวรอรีวิวเลยนะฮะ โอเค โอเคครับโอเคตอนนี้ บัตรดำก็มีสองใบนะผม น่าจะได้จากบัตรดำสองตัวนะไอตัวละครไอสองตัวนี้เนี่ย ก็น่าจะได้แปดสิบทั้งสองตัวแหละคือพันเจ็ดร้อยเนี่ยผมว่ามันก็โอเคอะน่าจะได้แหละ หวังเวลร้อยได้ไหมเนี่ยไม่น่าได้นะครับผม แต่คือประเด็นก็คือไอ้ไอ้ตู้เนี่ยมันเหลืออีกสิบเก้าวันใช่ไหมแต่ว่าไอ้บัตรดำอ่ะน่าจะเหลืออีกสักยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ คืออาจจะหมดช้าหน่อยนะก็ไม่แน่ใจว่าตัวอะไรจะมานะผม อาจจะเป็นเมาโก้ก็ได้นะผมแต่ก็คือถ้าเป็นหนวดดำเนี่ยผมว่ามันก็มาเร็วไปหน่อยนะฮะยังไม่ สามจุดห้า ปีเลยนะผม ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ โอเคสายหมัดชิริวมา อือหือ โอเคฮะ ถ้าเอาตามจริงแล้วเนี่ยหนวดดำมันต้องอีกสักเดือนสองเดือนก็ถือว่าโอเคนะผมนี่แค่เดือนที่เท่าไหร่เองเดือนสี่เองมั้งเนี่ย ฉลองครบรอบอ่าสามปีนี่เพิ่งผ่านมาไม่กี่เดือนเองครับคือจะมาเลยผมว่ามันก็เร็วไปหน่อยนะฮะ แต่ก็มามามันก็มีสิทธิ์มาอยู่แหละแต่ว่าเออมันเร็วไปหน่อยนะผมต้องขอเวลาเก็บเพชรอีกหน่อยนึงนะฮะ โอ้โหอันนี้มาสองตัวเลยครับผม เหลืออีก หนึ่งพันหกสิบ เพชรแล้วนะฮะ ก็ไลวี่เวลเวลแปดสิบทั้งคู่เลยนะผมนี่ก็ไม่มีอะไรเลย <laughs> โอเค รหัสนี้ผมว่าจะแจกนะฮะแต่ว่าจะสุ่มแจกนะใจเย็นนะไม่ใช่มา ทัก inbox เพจมาอีกนะผมมาแบบขอแลกรหัสนี้ไม่เอานะผมสุ่มแจกนะผมต้องเท่าเทียมกันนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวกิจกรรมสุ่มแจกเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีนึงนะฮะ อาจจะสุ่มใน YouTube นี่แหละผมไม่ไม่ไม่เอาในเฟซแล้วนะฮะ โอเคนี้ก็ไลฟ์วีแววเหมือนเดิมนะผม โอ้ย คืออ่ะโห คือมันจะไม่ออกมาเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โห ตายละ เงียบกริบเลยครับผม ต้องขอบคุณนายเอกทีหนึ่งนะผมที่ สนับสนุนไอดีนี้มาหรอผมว่าเก็บ หลังจากสุ่มซันจิผมว่าเก็บมาเพื่อไอ้นี่โดยเฉพาะเลยนะอุ้ยชิริวมาอีกแล้วผมมาอีกตัวหนึ่งนะโอเค ผมก็เก็บเพื่อสุ่มตู้รีเจนเดือนหน้าโดยเฉพาะเลยผมก็มาถึงแล้วนะเป็นตู้ไดมอนด์โจกับชิริวนะฮะ ก็โอเคก็จัดเต็มไปเลยฮะสุ่มให้หมดไปเลยนะผม โอเค โอ้แต่ว่าเงียบกริบขนาดนี้มันมันไม่ดีนะ <laughs> มันไม่ดีเลยนะ โอ้โห ทุกคนเป็นไงกันบ้างผมสุ่มได้บ้างไหมฮะโอ้เสียงลงละ เออ เดี๋ยวต้องรอทำคลิปรีวิวนะผมน่าจะสนุกน่าดูเลยนะโดยเฉพาะไอ้ไดมอนด์โจสเนี่ย โอเค หนวดขาวมาเฉยเลยเฮ้ยโอ้ยมีแววว่า <laughs> ตัวต่อไปจะเป็นหนวดขาว อี เอ็กซ์ หรือเปล่านะผม <laughs> สายโล่ไดมอนด์โจสมา โอเพโลน่าพระเจ้า มาทำไมเนี่ย โอเค กดต่อครับอุ้ยเหลือหกร้อยแล้วเหรอโหกระพริบตาแป๊บเดียวจะหมดแล้ว โอ้โหรอวิ่งฮะ อืม โอเคโอเค มาครับกดต่อ จะเป็นใครได้บ้างนะผมตัวที่จะมานะ อุ๊ยไดมอนด์โจดนะ ได้มาแล้วเอ้ยแปดสิบยังวะ น่าจะยังนะผมเหลืออีกตัวหนึ่งนะแล้วก็ชิริวก็เหลืออีกตัวหนึ่งถึงจะแปดสิบนะผม น่าจะได้ไปจากอ่าบัตรดำอยู่นะไอเวลแปดสิบเนี่ย น่าจะอุ่นใจได้บ้างนะครับผม ตัวไหนก็ได้นะ จากบัตรดำเนี่ยน่าจะได้สองใบอยู่นะไอสุ่มเนี่ยเนี่ยจะได้ใกล้ได้แล้วผม อ่าอีกแค่สี่รอบก็จะได้บัตรดำอีกหนึ่งใบแล้วนะฮะ โอเค ที่ผม skip เนี่ยคือไม่อยากให้คลิปมันยาวจริงๆนะ คือถ้าคิดดูดิถ้าผมไม่ skip เลยเดี๋ยวคลิปมันอาจจะถึงยี่สิบกว่านาทีก็ได้นะผม แค่นี้มันก็เกือบสิบนาทีแล้วมั้งเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนี้กี่นาทีน่าจะน่าจะเจ็ดนาทีแล้วนะผม นี่ก็เยอะแล้วนะฮะ โอเค โอ้โห เฮ้ยสิ้นหวังจริงๆนะครับ จากพันกว่าเพชรเหลือสองร้อยกว่าเพชรเดี๋ยวผมไป <laughs> ตั้งสติก่อน เออตั้งสติตั้งสติแล้วสุ่มไป อีกห้ารอบเท่านั้น มาอย่างน้อยไว้แปดสิบสองตัว แค่นี้พอครับผมไม่ขอแล้วมาก โอเคได้บัตรดำครบสองใบแล้วครับผม ที่เหลือคือจะไม่ได้บัตรดำแล้วนะอีกสองร้อยเพชรเนี่ย สุ่มไปฮะ โอ้โหคือเกลือจริงว่ะ เกลือสุดแล้วว่าพันเจ็ดร้อยเพชรนะเฮ้ย คือโคตรเกลือจริงๆ <laughs> ทุกคนเกลือกันไหมฮะลองคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างเลยนะฮะผมเกลือมากเลยอ่ะ เออ ตายละ ตายละ ตาย ตายโอ้โห โอ้โห เอาคิดซะว่าเป็นการชำระล้างความชั่วร้ายออกไปนะผมแล้วก็ อาจจะได้ อี เอ็กซ์ ตัวต่อไปก็ได้นะผม ไม่แน่ไม่แน่อาจจะแบบเออเก็บลงดีๆไว้นะ โอเคอุ้ยได้มาแล้วอีกตัวหนึ่งนะผมอุ้ยไปแปดสิบแล้วผมโอเคอุ่นใจ ต่อไปก็หวังแค่ว่าชิริวอ่าอาจจะออกมาในบัตรดำสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะผมแค่นี้พอนะฮะ โอเคไปเอ้ยสุ่มห้าเพชรอีกสักหน่อยดีกว่าสักสองรอบนะผมเพชรเหลือๆนะฮะ โอเคผมไม่ได้อะไรเลยนะก็ปกตินะผมโอเค อีกรอบหนึ่งนะผม โอเคปกติเดี๋ยวเราไปสุ่มบัตรดำกันเลยนะผม ขอแค่ชิริวสักตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นไดมอนด์โจ๊กก็ได้แค่นี้พอครับผม อีกตัวหนึ่งจะเป็นใครก็ได้อะเพราะว่าได้จะแปดสิบทั้งสองตัวเลยนะผมไม่ใช่ไดมอนด์โจ๊กมาสองตัวนี่คือไม่เอานะ ใจเย็นนะผมโอเค skip ไปเลยผม เออมาแล้วเรียบร้อยชิริวเวลแปดสิบแล้วนะผมแล้วก็ไดมอนด์โจ๊กเวลแปดสิบเรียบร้อยนะผม โอเคครับก็อีกใบหนึ่งก็อะไรก็ได้นะเออมาเป็นชิริวก็ดีผมก็ดีนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวว่าได้ตัวอะไรกันบ้างนะฮะ โอเคครับนี่ฮะก็ได้มาเท่านี้เลยผมไหนอ๋อนี่ไงโจ๊ดเวลแปดสิบนะผมแล้วก็ชิริวเวลแปดห้านะฮะ ก็ใช้ได้อยู่นะ ก็ไอดีนี้ก็มีซันจิเวลร้อยอยู่นะผมแล้วก็จัดเวลร้อยนะผมค่อนข้างจะแบบ โอเคเลยผมมีโอเด้งด้วยนะฮะก็ถ้าใครได้ไอดีนี้ไปนี่คือแบบยิ้มเลยอ่ะ คือปั้นได้ยาวๆเลยนะเนี่ย ไอ้ตัวพวกนี้นี่ไม่ธรรมดานะผมผมบอกก่อนนะโดยเฉพาะไดมอนโจสนะผมแล้วก็ชิริวก็มาเพื่อกำจัดสายวิ่งโดยเฉพาะเลยนะฮะ โอเคครับเรื่องกิจกรรมการแจกนะฮะเนี่ยเราค่อยคุยกันอีกทีนึงแล้วกันนะผมถ้าใครสุ่มได้ไม่ได้ยังไงบอกด้วยนะผมคอมเมนต์ได้เลยนะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ